วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลยนะคะ ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกว่านะคะ การงานค่อนข้างดีนะคะ การงานดี การงานโดดเด่นมากนะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆคนคิดถึงบ้าน คิดเรื่องบ้าน อยากเดินทางกลับบ้าน อยากเดินทางไปเยี่ยมแม่นะคะ คิดถึงแม่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับงานพอสมควรนะคะ แต่อดทนแล้วสำเร็จราบรื่นนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะ หลายๆคนนะคะ มีเกณฑ์ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูด อย่างหงุดหงิดอารมณ์เสีย ระวังมีปัญหาขัดแย้งกับคนใกล้ตัวนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านทะเบียนรถ แล้วก็อายุของคุณแม่ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 7 3 738 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ